ที่เห็นมีความสุขอยู่ตอนนี้เพราะอยู่ที่โครงการ maroonratchada32 คอนโดใหม่ล่าสุดผุดใจกลางเมืองคอนโดใกล้ MRT ลาดพร้าวพร้อมใกล้รถไฟฟ้าทั้ง 3 สาย วันนี้เราจะพาไปงานเปิดตัว condo maroonratchada32 ตามไปชมกันเลยว่าที่นี่เขามีอะไรตอบรับชีวิตไลฟ์สไตล์สุดชิคคนวัยเท่อย่างเราบ้างเริ่มต้นชั้นบนสุดกับบรรยากาศสุดชิลตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนกลางนั่งทำงานรับลมหรือจะจัดปาร์ตี้เล็กน่าจะดีเหมือนกันเนาะต่อด้วยฟังก์ชันที่หลากหลายมีไว้ตอบโจทย์คุณลูกค้าไว้ผ่อนคลาย relax กับเพื่อนๆทั้งโต๊ะสนุกและมุมจิบไวน์ก็ออกแบบมาดีมากลงตัวสไตล์ luxury สุดๆจะนั่งฟังเพลงชิลหรือจะนั่งพักผ่อนหย่อนใจมุมนี้ก็เท่ไม่เบาบรรยากาศทางเชื่อมระหว่างตึกคือเห็นวิวชัดมากและตามไปดูในส่วนของห้องพักกันบ้างมีให้เลือกหลากหลายสไตล์สำหรับผู้ที่อยู่คนเดียวหรือจะอยู่แบบคู่รักสไตล์คนรุ่นใหม่ที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่ตอบโจทย์ได้ครบเลยเพราะถ้าไม่ได้อยากออกไปไหนที่นี่แหละจะเป็นคอนโดที่ทำให้คุณเนี่ยได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับคนที่คุณรักและมีความสุขที่สุดอีกที่หนึ่งเลยทีเดียวกับโต๊ะทำงานสุดชิคเหมือนเป็นมุมโปรดไว้คอยนั่งคิดงานโต๊ะทานข้าวหรือแม้แต่ห้องครัวจุเครื่องซักผ้าทำกาแฟทานยามเช้าในชีวิตสไตล์ที่เป็นคุณผ่อนคลายหรือจะนั่งทำงานใน co-working space ก็สามารถทำได้พื้นที่ใช้สอยที่นี่เขาแคร์ผู้อยู่อาศัยมากเป็นสิ่งสำคัญเริ่มต้นเลยล่ะครับนั่งทำงานเพลินๆเบื่อแล้วอยากไปดูหนังที่นี่เขาก็มีห้องไว้ดูหนังขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับชอบมากครับห้องนี้หรือจะเป็นฟิตเนสออกกำลังกายให้เหงื่อออกที่นี่ก็มีอุปกรณ์ครบครันเพดานสูงโปร่งโล่งสบายตาใช้ชีวิตเพื่อสุขภาพที่ดีแบบไม่ต้องไปเสียเงินค่าฟิตเนสข้างนอกเลยทีเดียวจะแวะมานอนบนเก้าอี้นวดตัวหรือจะไปห้องถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์ที่นี่เขามีบริการให้ด้วยนะครับสายไลฟ์สดสายท่องเที่ยวอย่างเราบอกได้เลยว่าที่นี่เขาทำถึงจริงๆดีครบจบที่เดียวขนาดนี้จะมีตรงไหนที่ไม่ต้องเลือกที่นี่คงเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะครับยังไม่จบแค่นั้นที่นี่เขามีห้องสำหรับ Coffee Party ด้วยนะครับได้เจอเพื่อนใหม่ๆแลกเปลี่ยน connection กันบอกได้เลยว่าที่นี่เขามีแต่คนฉลาดคิดฉลาดเลือกมารวมตัวกันอยู่ที่นี่แล้วกับโครงการmaroonratchada32 คอนโดสำหรับคนวัยเท่อย่างคุณรีบมาจับมาจองกันได้เลยที่เห็นมีความสุขอยู่ตอนนี้เพราะอยู่ที่โครงการmaroonratchada32 คอนโดใหม่ล่าสุดผุดใจกลางเมืองคอนโดใกล้ MRT ลาดพร้าวพร้อมใกล้รถไฟฟ้าทั้ง 3 สาย วันนี้เราจะพาไปงานเปิดตัว condo maroonratchada32 ตามไปชมกันเลยว่าที่นี่เขามีอะไรตอบรับชีวิตไลฟ์สไตล์สุดชิคคนวัยเท่อย่างเราบ้างเริ่มต้นชั้นบนสุดกับบรรยากาศสุดชิลตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนกลางนั่งทำงานรับลมหรือจะจัดปาร์ตี้เล็กน่าจะดีเหมือนกันเนาะต่อด้วยฟังก์ชันที่หลากหลายมีไว้ตอบโจทย์คุณลูกค้าไว้ผ่อนคลาย relax กับเพื่อนๆทั้งโต๊ะสนุกและมุมจิบไวน์ก็ออกแบบมาดีมากลงตัวสไตล์ luxury สุดๆจะนั่งฟังเพลงชิลหรือจะนั่งพักผ่อนหย่อนใจมุมนี้ก็เท่ไม่เบาบรรยากาศทางเชื่อมระหว่างตึกคือเห็นวิวชัดมากและตามไปดูในส่วนของห้องพักกันบ้างมีให้เลือกหลากหลายสไตล์สำหรับผู้ที่อยู่คนเดียวหรือจะอยู่แบบคู่รักสไตล์คนรุ่นใหม่ที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่ตอบโจทย์ได้ครบเลยเพราะถ้าไม่ได้อยากออกไปไหนที่นี่แหละจะเป็นคอนโดที่ทำให้คุณเนี่ยได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับคนที่คุณรักและมีความสุขที่สุดอีกที่หนึ่งเลยทีเดียวกับโต๊ะทำงานสุดชิคเหมือนเป็นมุมโปรดไว้คอยนั่งคิดงานโต๊ะทานข้าวหรือแม้แต่ห้องครัวจุเครื่องซักผ้าทำกาแฟทานยามเช้า ในชีวิตสไตล์ที่เป็นคุณผ่อนคลายหรือจะนั่งทำงานใน co-working space ก็สามารถทำได้พื้นที่ใช้สอยที่นี่เขาแคร์ผู้อยู่อาศัยมากเป็นสิ่งสำคัญเริ่มต้นเลยล่ะครับ นั่งทำงานเพลินๆเบื่อแล้วอยากไปดูหนังที่นี่เขาก็มีห้องไว้ดูหนังขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ชอบมากครับห้องนี้หรือจะเป็นฟิตเนสออกกำลังกายให้เหงื่อออก ที่นี่ก็มีอุปกรณ์ครบครันเพดานสูงโปร่งโล่งสบายตา ใช้ชีวิตเพื่อสุขภาพที่ดีแบบไม่ต้องไปเสียเงินค่าฟิตเนสข้างนอกเลยทีเดียวจะแวะมานอนบนเก้าอี้นวดตัวหรือจะไปห้องถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์ที่นี่เขามีบริการให้ด้วยนะครับ สายไลฟ์สดสายท่องเที่ยวอย่างเราบอกได้เลยว่าที่นี่เขาทำถึงจริงๆ ดีครบจบที่เดียวขนาดนี้ จะมีตรงไหนที่ไม่ต้องเลือกที่นี่คงเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะครับยังไม่จบแค่นั้นที่นี่เขามีห้องสำหรับ Coffee Party ด้วยนะครับ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ แลกเปลี่ยน connection กันบอกได้เลยว่าที่นี่เขามีแต่คนฉลาดคิดฉลาดเลือกมารวมตัวกันอยู่ที่นี่แล้ว กับโครงการ maroonratchada32 คอนโดสำหรับคนวัยเท่อย่างคุณ รีบมาจับมาจองกันได้เลย